ฮัลโหล เถ้าแก่บ่ มาเอาขี้ยางแหน่ครับ แกะ แกะแล้วแล้ว อยู่สวนเถ้าแก่นี่ล่ะ สวนพ่อใหญ่เด้อ ครับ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  เดี๋ยวสิท่าครับ โอเคโอเค
เก็บใส่อันถัง
<laughs> ขึ้นไปแหมพ่อใหญ่ เจ้า
อย่างน้อยๆ บ่พอกินพออยาก โอ้ หลายโพดเลย สอง สาม อยากจะหูขาดเลย แห้งมาอยากเลย
โอ้ แรงดี แรงดี เลยคือเรื่องหูนะ อ่ะ โอเค